มาลาโดขบวนเจ็ดห้านะครับ วันนี้ช้าเก้านาทีนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดบ้านเก่านะครับ อ่า วันนี้เจ็ดห้าช้าเก้านาทีนะครับ ตอนนี้เวลาห้านะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ เอาลงแล้วนะครับ สลิง อ่า สลิงมาลงแล้ว มาดูทางนี้กันนะครับ ขบวนเจ็ดห้านะครับวันนี้ นี่นะครับ ได้ยินเสียงประทัดด้วยนะครับ รถไฟเจ็ดห้าโผล่ออกมาแล้วนะครับ วันนี้เจ็ดห้าดูไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะครับ ผิดจากวันอื่นๆนะครับ ที่ช้าเยอะนะครับ วันนี้ช้าไม่เยอะนะครับ มาแล้วครับ พุ่งมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ บนเจ็ดห้านะครับ มาแล้วนะครับ ครับขบวนเจ็ดห้านะครับ อ่า อ่า อันพนักงานเอาสลิงขึ้นแล้วนะครับ เอ่อ สลิงยกเบรกนะครับผม <laughs> จะได้คลิปเลยฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ลาก่อนนะครับ ขอบคุณ คนที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ